คักเนาะ
เป็นหยัง
หืมดีคักเนาะบักลอยเนี่ย
ดีก็ดีจ้ะเป็นหยัง
ดีเบิดทุกอย่าง
ดีเบิดตัว
อีนิ่มเนี่ยหัวซื่อๆกับพิษ
อืมเอา
หืมบักลอยหัวว่าเป็นหยังนะอีนิ่มเนี่ยพิษเบิดทุกอย่าง
ส่งอิสาปัวเต้เนี่ย
เอ้ย
เป็นหยังอ่ะ ฮะ
กูสิอิจฉามึงหยังล่ะลอยเอ้
อิสากูเต
ย บ่
ตึกตึกด่าตึก เอฟ ซี ด่าแล้วก็อิสากูเตเนี่ย
เอ้ยบ่ได้อิจฉาดอก
ฮะ
ซุ้มดาหลายแห่งน้ำเบิงกูดีมาด่ากูโลดกูเห็นติดตามชีวิตกูบ่บ่เซาจากเที่ย
อย่ามาอิสาปัวเด้อ
ด่ากูซุมื้อซุมื้อ ด่ากูซุมื้อ
ฮะ
หึกูบ่เห็นว่าสิบ่คอมเมนต์ด่ากูจักมื้อด่ากูตลอด หืมดีคักเนาะไอ้ลอยนี่เนาะ
ด่าก็ดีวะแต่ว่าฮักมึงคือมึงฮักกูเนี่ยนะ
หืม <laughs> โอ๊ยกูหัวอีกแล้วกูอดหัวบ่ได้โทษทีได้ เอฟ ซี เอ้ย มันอดหัวบ่ได้ แสดงว่าเจ้าฮักข่อยเจ้าก็เลยหัว
นี่ละ
เออแสดงว่าเจ้าฮักข่อยเจ้าก็เลยนั่นนั่น
ด่า
ด่าคือข่อย <laughs> คือให้ลอยว่าหั่นล่ะคือมึงฮักกูหั่นล่ะซั่นว่าโอ๊ยคือเว้าถูกแต่ว่าข่อยก็ฮักเจ้าคือกันเด้อ เอฟ ซี เอ้ยด่าข่อยดูโลดด่าข่อยดีๆโลด เจ้าฮักข่อยอีหลีเด้อเนี่ย หืม
เป็นหยังอีก
เลิศคักดีคัก
อืมดีก็ดี
รอคัก
ดีกับ เอฟ ซี ดีกับเมียดีกับลูกดีหมดทุกอย่าง
ผู้ใดอีนิ่มบ่มีแนวดีจักอย่างติเว้ามาดูแนวดีนิ่มมีแนวดีบ่
ดีอยู่
ดีหยัง
นวดไทยดี
หยังอีก
เอาผัวดี
เอาหยังอีก
เอาลูกก็ดี
หยังอีก
จมก็ดี
หยังอีก
เอ่อ
พี่นอดจมดีบ่
ยังอีกก็เว้าบ่ได้
บ่มีแนวดีเลยแม่นบ่จมก็ดีก็มีความ
มี
คิดได้ส่ำนี้ ฮะ อย่างอื่นบ่มี
ยังเอิ้นเว้าบ่ได้
เป็นหยังคือเว้าบ่ได้ มันมีหน่อยเนี่ยโพดติความดีอีนิ่มน่ะเหรอคักคือแน่แท้
นี่แหละยังอยู่
เว้ามาติล่ะ
เว้าดีใจดีเอาครอบครัวก็ดี
เออ เออ
และยังอยู่
เออ
สิให้กูยอมมึงไล่แต่เนี่ย
เอาไม่มึงยอม
ฮะ
กูก็อยากรู้ว่ากูดีมังใดกูก็อยากรู้จากปากมึง
อืม
เว้าเป็นบ่ มันมิแต่ว่ากูจมกูป้อย
เว้าแล้วแล้ว
กูจมกูป้อยก็แสดงว่ากูฮักมึงคือมึงคิดนั่นล่ะ
อืมกูไล่ไล่โลด
เออ